มึงหนอนครับ โอ้ย ไต่ยิบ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 เลย หนอนผีเสื้อนะครับนี่ หรือหนอนแว็กเนาะ ตัวศัตรูตัวฉกาจครับ ว่าแม่นศัตรูอันดับหนึ่งของผึ้งแล้วครับ ช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนเนาะ ถามว่าต่อก็ยังบ่ทำลายปานนี้ครับ ต่อกับผึ้ง ต่อถ้าต่อเข้าผึ้งยังบ่หนีนะครับ แต่ว่าหนอนแว็กลงนี่ผึ้งหนีหมดนะครับ พู้นน่ะ โอ้ หลายครับ ต้องฟ้าวมาทำลายครับ ถ้าบ่อยากให้เขาแพร่พันธุ์เนาะ ต้องมาฟ้าวมาเผาถิ่มให้หมดครับ อย่าให้เป็นผีเสื้อได้ครับ ต้องฟ้าวมาทำลายตอนเขายังเป็นตัวหนอนอยู่นี่ครับ ถ้าเขาเป็นผีเสื้อแล้วเขาสิมาไข่อีก ต้องกำจัดทุกปีครับ เดี๋ยวมันสิหลายขึ้นเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้ลงมากรีดยางนะครับเนาะ หลังจากที่ฝนตกมา 2 สัปดาห์ ประมาณ 2 สัปดาห์ ก็ได้มาตรวจเบิ่งกล่องผึ้งครับ สงสัยจะหนีอีกแล้วครับกล่องนี้ หลังจากที่ฝนตก 2 สัปดาห์เนาะ เดี๋ยวผมพาเปิดเบิ่งข้างในครับ บ่ได้ลงมาประมาณ 2 สัปดาห์ครับ ย้อนว่าฝนตกเนาะ นี่ หนีอีหลีครับ โอ้ มึง ตัวนี้ลงคอนนะครับ โอ้ หนอนผีเสื้อหนอนแว็กอีกแล้วครับ โอ้ แต่เสียดายนะครับ หนอนผีเสื้อหนอนแว็กครับ พู้นน่ะ โอ้ เสียหายนะครับ พู้นน่ะ รังนี้ผมว่าจะเฮ็ดเป็นรังแม่พันธุ์นะครับ เพราะว่าผึ้งรังนี้รังขยันครับ โอ้ เสียหายหมดเลยครับ พู้นน่ะ อุตส่าห์จับลงคอนไว้อย่างดีครับ เบิ่งหนอน ไต่เงียบๆเลยครับ ผมว่าจะเฮ็ดไว้เป็นรังแม่พันธุ์ไว้ให้เขาขยายครับ โอ้ บ่ได้มาตรวจเบิ่ง 2 อาทิตย์ครับ เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ต้องทำใจครับ ทำความสะอาดแล้วก็รอใหม่ครับ เบิ่งบริเวณครับ เป็นใต้ป่ายางเนาะ แดดก็บ่ค่อยจะส่องครับ เพราะว่าข้างบนต้นยางคลุมมาแล้ว เป็นป่ายางน้อยครับ ติดกับยางกรีดแล้วเนาะ ต้องทำความสะอาดแล้วก็รอใหม่ครับ ทำใจแล้วครับ ถ่ายเบิ่งส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ